อันนี้เรา raise ถูกแล้วใช่ไหม raise เพื่อมาเล่นกับ fish อืม อันนี้ถ้าสมมติว่ามี เอาจริง C bet หรือว่าเช็คอันนี้มองว่าไม่ต่างกันแต่ว่าถ้าสมมติว่า
อืม
ถ้าสมมติว่า C bet ต้องต้องต้อง bet เบาๆหน่อยใช่ไหมเพราะว่า สมมติว่าเรา bet size นี้ใช่ไหมสองส่วนสามใช่ไหม แล้วสมมติว่าเขา call มันจะกลายเป็นเราจะไปบีบ hand ให้เขาแบบ call hand ที่ชนะเรามามากกว่าใช่ไหม
อืม
เพราะว่า hand เรามันค่อนข้างเหมือนกับว่า marginal ใช่ไหมเรามีแค่คู่ล่างสุดใช่ไหม เราไม่อยากจะเล่นแพงใช่ไหม bet น้อยดีกว่าใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าไซส์นี้หรือมากกว่านี้พี่จะ bet ใส่ bet ด้วย queen ใช่ไหม bet ด้วย queen หรือ bet ด้วยเก้ายังได้อยู่เพราะว่าเขายังมีโอกาส call ด้วยเก้าที่แย่กว่า noodle อ่ะอันนี้ยอมแล้ว
bet ต่อ <laughs> อันนี้ น่าจะเอ๊ะ ใช่ไหม
เขา bet มาก็ยอมแล้วอ่ะเช็ค
แต่ผมมา bet ตรงนี้แล้วเขา raise กลับมา
โอเคอ่ะตรงนี้เรา bet เอาอะไร
เลยต้องยอม
เรา bet เอาอะไรก่อนริเวอร์
คือตอนตอนนี้ผม bet ผมคิดว่า bet ออกมาด้วยแหม่ม ตอนแรกตั้งแต่ฟอบครับ
อืม
ผมแค่มองว่าแบบเหมือน king ตกแต่แบบ มันเป็น range ผมอะไรเงี้ย
อ่า
เวอร์ผมก็เลยปล่อยไป
อ๋อเดี๋ยวนะ คิดว่ามันเป็นเรา bet เรา bet แสดงว่าเรามี queen นะ
ครับ
แล้วแล้ว queen queen เรามี queen เราจะ bet ทำไมวะ เพราะว่ามี queen เราก็แพ้เก้าแพ้ king ป่ะ
ใช่อะพี่
เออ แล้วมี queen เราจะ bet ทำไมวะ
น่าตอบไม่ได้พี่เพราะว่าผม bet ออกไปผมก็ตอน bet ผมก็มึนๆเหมือนกันนะพี่
โอเคอ่ะงั้นก็นั่นแหละไปทบทวนเรื่องนี้ใหม่ใช่ไหมว่าเรา bet ทำไม เราจะ bet เอา value หรือว่าเราจะ bet เพื่อ bluff หรือจะ bet semi bluff หรือจะ protect hand หรือจะ block bet หรือจะ bet range ใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้เรา bet งงๆมันก็ถึงเวลาเราก็จะ งงๆอ่ะ โดนเล่นมาก็ ทำอะไรไม่ถูกใช่ปะ นั่นไงใช่ปะ bet ด้วยความงง อันนี้แม่งก็แพ้อยู่แล้วล่ะล้านเปอร์เซ็นต์
ให้ผมโฟแบบ
อืม อ่าดี โอเค สี่ bet ใช่ไหมอันนี้ spot ยอดฮิต ใช่ไหม เรา raise button เขา call ใช่ไหมเขาไม่มีพวกไพ่ใหญ่ๆอยู่แล้ว อันนี้ จุดยอดฮิตที่เราต้อง สี่ bet แบบรัวๆอยู่แล้ว โอเค turn ออกใช่ไหม
อันนี้
โอเค อันนี้ต้องยอมแล้วเนี่ยใช่ไหม ต้องยอมแล้วเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าห้า เป็นสี่ห้าหกเจ็ดแปดเราอาจจะแพ้ straight เก้าก็ก็เป็นได้ใช่ไหม อันนี้ต้องยอมแล้วอ่ะ
<laughs> แต่ว่า
ยอมแล้วหรือชนะยากแล้ว
ผมคิดว่าผมไม่ชนะแล้วผมก็เลย bet เลยอะครับ
<laughs> บัฟแน่เลยครับบัฟ
อืม ใช่แต่มันต้องยอมตั้งแต่ turn ไงนั่นแหละเรียบร้อย บัฟมาก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีหรือเปล่านะคืออยู่ที่ว่าเขามีหรือเปล่า ถ้าเขามีเขาก็ call ใช่ไหมอันนี้โชคดี
ท่าจานไผ่ครับท่าจานไผ่
ใจสู้ใจสู้ <laughs> แต่นั่นแหละ คือเวลาเราเราเราจะ call เราต้องดูด้วยว่าเอาเรามันดีหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ผมมองว่าผม <laughs> สี่ผมเห็นว่าผมแบบบอกสี่ไป ผมก็เลยแบบเอ้ยไม่มี
อืม
showdown ด้วยเลยยิงต่อ
อืม หมายถึงดูตั้งแต่ turn ดิ ใช่ไหม
อืม
turn อะ turn เราเรา draw เราไม่ดีถูกป่ะ เราติดมาเราอาจจะเราอาจจะเสียหนักถูกไหมใช่
เนี่ยแพ้เก้าสิบนะ
ไม่ต้องสิบหรอก เราติด
เก้า
ห้ามาโดนเก้าก็หนักแล้วถูกไหม
โอ้โห
มา เดี๋ยวนะ อันนี้เรา ไม่นี่นะ เราไม่ raise ดิใช่ไหม เราคิดว่าเขามีอะไรได้ เขา donk มาอย่างเงี้ย
คิงครับ
เออ มี king ใช่ไหม
ครับ
คิดว่าเขามี king two pair เอา king two pair two pair ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอ่ะโอเค king เอาจริงมันมีได้หมดเลยอ่ะใช่ไหมเพราะว่าเรา เราเดาการ donk ได้ยากถูกไหม
คือไอ้นั่นมันชอบแบบถ้าฟอบต่ำๆมันมันชอบดองเลยผม
เขาเขา donk ต่ำๆเขามีอะไรได้มั้งอ่ะ มี king มี flush draw ใช่ป่ะ มีสามมีสี่มี straight draw ห้าหก หกเจ็ดอะไรนี้ได้ป่ะ
ได้ผมว่า
โอเค
ห้าหก
โอเค อ่ะ มาคำถามข้อเดิม เรา raise เพื่อ
ผมเห็นว่า ผมมี gutshot แล้วก็ flush draw ผมเอาแบบเหมือนผมคิดว่า ผม raise เพื่อ equity ครับ
มันมีเหรอวะในนี้
อ๋อ
raise เพื่อ equity แปลว่าอะไรวะ
เอฟเพื่อ value ครับจันครับ <laughs> เนาะต้องใช้คำนี้ฮะ
value
value อ่ะโอเค raise เพื่อ
ใช่ครับใช่ครับ
value
อยากปั้น pot ฮะ
แล้ว แล้วเรามี value ยังตอนนี้
ยังเลยครับ
โอเค เรามี value ยัง เราก็ยังไม่มี value ถูกไหมงั้นก็แปลว่าเรา raise เพื่อ value ไม่ได้ถูกไหม งั้นก็ต้องไปข้ออื่นนะเด็
เป็น raise semi bluff เออไม่ใช่ value semi bluff
semi bluff โอเคอ่ะ semi bluff มี มี bluff แต่ก็มีโอกาส ทำ draw ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว เรา semi bluff ใส่อะไรอ่ะ
เออ
เรา semi bluff ใส่อะไร
น่าจะ king king kicker ต่ำ
เอาเอา semi bluff
ๆครับ
king เหรอ
king ต่ำๆครับ
king low kick แล้วเขาจะหมอบอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะเป็นเราเราหมอบไหม king ต่ำๆ
มันต่ำ ไม่น่าเหมาะครับ
อืม โอเคงั้นก็แปลว่าเราไม่เราไม่มีประโยชน์อะไร semi bluff ของเรา ถูกป่ะ ถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีประโยชน์ semi bluff ของเราถูกป่ะ semi bluff เราจะเอาไปใช้กับอะไรคือเราไปใช้กับ อะไรที่เขามีโอกาสหมอบใช่ไหม แต่นี่เขาเขา เรียกว่าเราเดาว่าเขา เขาจะหมอบแต่ว่า เขาก็มีโอกาส call ใช่ไหม นะแล้ว สมมุติว่า semi bluff เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราทำกับ hand ที่แบบ อ่าคือเรามีโอกาส push ให้เขาหมอบหนึ่งอย่างนะเดี๋ยวนึกก่อนเรามีโอกาส push ให้เขาหมอบหนึ่ง สองก็คือ เราค่อนข้างยังไงดีวะ เราค่อนข้างแสดงเป็น strong hand แล้วมันแล้วมัน make sense น่ะ เพราะว่าเรามีความได้เปรียบทาง range ถูกไหม เราจะ semi bluff ได้คือเรามีความได้เปรียบทาง range ใช่ไหมแต่อันเนี้ยพอเวลาเขา bet ใหม่เงี้ย เอาจริงเขามีได้หลายอย่างถูกไหม ที่ตะกี้อ่าเรามีใครบอกมีอะไรนะมี king ใช่ไหมหรืออย่างที่เราบอกมี king low kicker หรือว่าอย่างหมูพีบอกมี two pair อะไรเงี้ย two pair หรือ king อะไรเงี้ยใช่ไหมหรือมี flush draw หรือมีอะไรก็ตามใช่ไหมคือเขายังมี strong hand อยู่ใช่ไหมพอเวลาเรา semi bluff ไปเนี่ย เหมือนเราเราไปขู่เขาแทนที่แบบ เขาบอกว่าเขามี strong hand แล้ว แล้วเราก็บอก เฮ้ย กูก็มีว่ะ แต่จริงๆเราไม่มีว่ะใช่ไหมเรามีแค่ draw เท่านั้นเองใช่ไหมแล้วสมมติว่าเขา all in มาเราทำไง
เออโฟครับโฟถ้าออินมา
เออ โฟตรงนี้แม่งโคตรเสียหายเลยถูกไหมโอ้โห มีทั้ง A high ทั้ง flush draw nut flush แล้วก็ทั้ง straight draw ใช่ไหม Equity น่าจะเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง หรือเพอเพอประมาณนั่นแหละ เกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะถ้าสมมติเจอกับ king นะใช่ไหมก็กลายเป็นว่าเราหาเรื่องให้เราเล่นผิดใช่ไหมหาเรื่องให้เราซวยใช่ไหมเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราพอเวลาเราเจอกับ range ที่แบบมันมีความ strong อยู่อย่างเงี้ย เราไม่ควรจะไอ้นี่ถูกไหมไม่ควรจะไม่ควรจะยังไง ไม่ควรจะไปบีบ range นะใช่ปะอ่าเดี๋ยวนะจำไม่ได้มีมีสอนเรื่องนี้เปล่า คือมันมีเรื่อง มีเรื่องไอ้นี่ด้วย เขา donk มามันแปลว่าอะไรวะ donk ของเขาอ่ะ เอา value ก่อน คือเขามีโอกาสมีเซตถูกไหม เขามีโอกาสมีสองคู่ถูกไหม เขามีโอกาสมี king ถูกไหม อันนี้คือ value ของเขา ใช่ป่ะ
อืม
แล้วอ่าเขามีบัฟอะไร เขามีบัฟอะไรมั่ง
รอครับ
draw อะไร
รอฝัดครับ
flush draw มีอะไรอีก
ก็ straight draw ครับ
straight draw อ่ามีอะไรอีก หมดยัง
เออ gutshot ปะ
น่าจะ
อ่า อ่ะ gutshot ก็คือ straight draw ใช่ป่ะ
อ๋อครับ
อ่าเรามีอะไรหมดยังบัฟของเขา
น่าจะหมดแล้วครับ
โอเค แล้วก็บางทีอาจจะนึกไม่ถึงบางทีมันมีบัฟอะไรแปลกๆที่เรานึกไม่ถึงอีกใช่ป่ะ สมมติมีแบบ มีแบบ
เอสิบอย่างนี้ได้ไหมจาน
อืม ใช่
backdoor straight draw สองทาง
ใช่ใช่สมมตินะเอ
อืม
สิบ Queen ห้าโง่ๆอะไรเงี้ย Queen มี Queen หัวใจใบหนึ่งอะไรเงี้ย สมมติว่า Air อ่ะ ก็คือ air bluff ถูกไหมเขา donk มาเนี่ยมันมีได้ทั้งหมดทุกอย่างถูกป่ะ มันมีทั้งของดีมาก ของดี แล้วก็ของที่แบบกลางๆ semi bluff แล้วก็ของห่วยไปเลยถูกไหมแต่พอเวลาเราไป re-raise ใส่เขาเนี่ย เขาจะหมอบพวกนี้ถูกไหมถูกปะ
ครับก็ตามมาแต่พวก value จริงๆเลย
อืมใช่ flush draw เขามีน้อยถูกไหมเพราะว่าเราไปถืออยู่สองใบใช่ไหมอ่ะเขาเขาสมมุติเขาหมอบ straight draw gutshot อย่างเงี้ยเขาหมอบหกเจ็ดเนี้ยเขาหมอบห้าหกอย่างเงี้ยใช่ปะเฮ้ยห้าหกตกใจว่ะ เดี๋ยวสมมติเข้า flush แล้วเราซวยไหมเนี่ยเอาหมอบดีกว่าเขาหมอบ air bluff อย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าเขามีแต่ของดีที่แบบเข้ามาใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือเราไปบีบ range ของเขาใช่ไหม
อืม
เนาะมันจะมีเรื่องคอน concept ใช่ไหมคือเหมือนกับว่าเราพยายามปล่อยให้ range ของเขากว้างเข้าไว้ หรือว่าปล่อยให้เขามีบัฟอยู่ใน range ของเขาอะถูกไหมใช่ไหมอันนี้คือเราไปบีบ range ของเขาใช่ไหมเราไม่ได้ปล่อยให้เขามีบัฟอยู่ใช่ไหมก็กลายเป็นว่าอ่ะถึงเวลาเราอาจจะซวยได้ เราไปบีบให้เขาเหลือแค่ของดีเท่านั้นใช่ไหมเคลียร์ไหมสำหรับอันนี้เนาะเคลียร์ไหม
เนี่ยครับ
ไหนเขาไม่มีใช่ปะแต่เราจะซวยตอนที่เขามี ใช่เก็บบัฟเขาไว้ใช่ปะ
อืม
แล้วเราก็เก็บง่ายด้วยเพราะเรามี position ถูกไหม Red Block ดี เก้า เอ เอ็กซ์ ที่ใหญ่กว่าอยู่เลยวะ
ทำไมต้องเก็บบัฟเขาไว้ด้วยครับก็ให้เขาบัฟเราอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
ดีนายครับ
อืมฮึตีถามป่ะใช่ปะ
ใช่ครับผมถามผมถาม
โอเค อ่ะ ลองลองคิดดูว่า สมมติว่า สมมติว่าเรา re-raise ไปใช่ไหม คือเราไม่อยากเก็บบัฟเขาไว้ถูกไหม
ครับ
ถูกไหม แล้วถ้าสมมติเขา all in มา เขาจะมีแต่พวกนี้ถูกไหม
อืมอืม
ครับ
อืม เขา all in มา เขาอาจจะไม่มี เขาอาจจะมีพวกนี้บ้าง อ่ะ อย่างเขาอาจจะเป็นพวกเนี้ย แต่เขาอาจจะหมอบพวกเนี้ย แล้วเราจะซวยไหม
อืม ถ้าเกิดสมมติว่าแบบเราทำแบบเนี้ยมันจะไม่เป็นการแบบว่าทำให้เรา
อ่ะ
scope ไพ่เขาได้ง่ายขึ้นเหรอครับ เหมือนกับว่า
อ่าแล้ว
พอถ้าเกิดเขาตามมาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วเฮ้ยเออตามมาได้น่าจะมี value hand อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วมันจะดีกับเราอ่ะสมมติอย่างที่บอกไงที่ที่พี่ถามตะกี้ว่า สมมติว่าเรา re-raise ไปแล้ว เขาแจมมาแต่พวกเนี้ย แล้วเราจะทำไงกับ
อ๋อครับครับ
hand นี้ใช่ไหม
อืมครับก็จะเล่นยาก
อืมใช่ไหม
ครับผมโอเคครับเข้าใจแล้วครับ
อืมหืมอืมหืม นั่นแหละ สมมติเรา call เฉยๆเราเก็บ bluff เขาไว้เรายังนำพวกนี้อยู่ถูกไหม ใช่ไหม
อืม
หรือถึงแม้เราเจอพวกนี้ก็ตามเราก็ยังมีโอกาส draw ใส่เขาถูกไหม เนาะ ก็ราวๆนั้น
เราก็มีโอกาสแบบมีโอกาสกลับมานำใช่ไหมครับ
อืมใช่
ครับผม
เนาะ ก็ราวๆนั้นเราอยาก
แล้วก็ได้ value จากบัฟเขาด้วยใช่ไหมครับถ้าเกิดสมมติเราฮิตจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ไหม
อ๋อ
เราอยากให้เขามี bluff เยอะๆอยู่แล้วยิ่งทำไมเราถึงเราถึงเล่นกับคนที่มัน เป็นเหมือนกับว่า หมาบ้า maniac อะ
อืม
ดีกว่า สมมติว่าเราเล่นกับคนอย่างเงี้ย กับเราเล่นกับคนอย่างเงี้ย อ่ะสมมติว่าเราเล่นกับ good tag ใช่ไหม type aggressive หรือว่า good lag หรือว่าเราเล่นกับ maniac แบบคนที่แบบสาดเงิน เราเล่นกับคนนี้ดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าเขามีบัฟแบบมัวซั่วเต็มไปหมดถูกไหม
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นกับสองคนนี้ก็ เราจะมีคือเขาบัฟเป็นเขาจะไม่บัฟแบบมัวซั่วถูกไหม เขาจะมีทั้ง value เขาจะมีทั้งบัฟแต่ว่าไอ้สำหรับคนนี้มันเป็นคนบ้าเพราะว่า สัดส่วนที่เขาบัฟมันจะเยอะกว่า value ถูกไหม เพราะว่าเขาจะเอาชนะทุก pot ไง เขาถึงเป็นเขาถึงเป็น aggressive fish ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ง่ายกว่าที่เราจะเล่นกับคนที่แบบมีบัฟเยอะๆเต็มไปหมดใช่ไหม เนาะ
ครับ
ส่วนเล่นกับตัวเนี้ยเราจะกินยากสุด เพราะว่ามันเจอแต่ว่า อ่าอะไรอะมาทีแต่ละทีมีแต่ของแข็งมันไม่ค่อยบัฟเลยใช่ไหมมีบัฟบ้างแต่ว่าน้อยส่วนในพวกนี้บัฟเยอะแต่ว่ามันมาทั้งแบบสัดส่วนที่แบบ ปวดหัวเพราะว่า เล่นหนักแล้วก็มีทั้ง value ทั้งบัฟคือแบบทำแบบค่อนข้างสมดุลใช่ไหม ก็ราวๆนี้ใช่ไหม เนาะ
ครับ
โอเค อ่ะงานสุดท้ายใช่ไหมแวบ
ใช่
สำหรับอันนี้เหรอเดี๋ยวนะ อันนี้ถ้าสมมติว่ามี position พี่ raise ได้ raise raise ได้นะสำหรับอันนี้ แต่พอเวลาเป็นเป็นสำหรับอันเนี้ยเป็น out of position อย่างเงี้ยมันมันห่วยไปหน่อย อาจจะ raise king jack ขึ้นไป king jack queen jack suit king jack suit king jack off suit ยังไม่อยาก
อ๋อ
raise เลย เพราะว่าพอเวลาสมมติมันมีคนมา call มา
ก็เพราะเขา limp มาด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
คือ limp มามันมันดีกับเราอยู่แล้วไง เพราะว่า limp มาส่วนใหญ่เขา weak ถูกไหม เราอยากเล่นกับ fish อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า hand hand อย่างเงี้ย คือมันเรียกว่ามัน dominate น้อยไปหน่อย
อืม
สมมุติ king สิบเราอยู่ตรงนี้ถูกไหม king สิบเรายังแพ้ queen jack ไอ้ king jack อะไรพวกนี้อยู่ถูกไหมถูกไหมเรายังโดนพวกนี้นำอยู่ถูกไหมใช่ปะ
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเรามี king jack เราจะนำโดนนำน้อยลงถูกไหมเราจะเราจะ dominate เขาเยอะขึ้นถูกไหมแล้วด้วยด้วยความที่เขามีห้าสิบ big blind ด้วยใช่ไหมแบบมันทำให้แบบไพ่ของเรามันไอ้นี่พอเวลามันเข้าเข้า flush เข้าอะไรเงี้ยมันมันได้น้อยไงเพราะว่าไพ่ของเรามันเหมือนกับว่าไพ่ของเรามันเน้นเล่นสีอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่ามันเป็นแค่ king สิบ kicker แค่สิบแต่ถ้าบอกว่ามี king jack off suit อย่างเงี้ยมันเป็นเริ่มเป็น high card แล้วใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราส่วนใหญ่เราเราจะลุ้นสีใส่เขาใช่ไหมแต่ว่าดูดิ มีกินได้แค่ห้าสิบ big blind ใช่ไหมเป็นพี่จะ limp ดีกว่า อันนี้โดนเขาทับมาก็ต้องเล่นตาม pot odds ก็ต้อง call นะ แต่อันนี้หมอบ อันนี้แม่งหมอบอย่างเดียวเลยเนี่ย เพราะว่าเรา call ไป โอ้โห call ลุ้น gutshot call ลุ้น backdoor flush แต่ว่าข้างหลังมันไม่มีอะไรให้กินอ่ะ ดูดิ ใช่ไหม
นี่ผมแล้วผมเอาไป
นั่นน่ะ เสร็จใช่ไหม
แต่มันดันตกให้ผมโชคดี
โอ้ เราเราไม่ดูตรงนี้ดิ ไม่เกี่ยวใช่ไหมเราดูวิธีเล่นใช่ไหมก็นั่นน่ะ เห็นไหมแข่งโป๊กใช่ไหมถ้าสมมติว่าตกอย่างนี้มันมีโอกาสสักกี่รอบ รอบที่เราไม่ตกเราก็เสียฟรียี่สิบแปดถูกไหมนั่นแหละ
ก็คือ hand นี้ก็คือ protect ไม่ได้เลยใช่ไหมก็ต้องโปรไปเลย
อืมใช่ใช่คือ flop เรา raise ได้ไหมยังพอไหว แต่ถ้าสมมติเป็นพี่ไม่ raise อย่างที่บอกไพ่มันห่วยไปนิดนึง เวลาเล่น out of position ถ้าสมมติอยู่ตรงนี้ raise ได้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เรา call เพื่อคุ้มอยู่แล้ว มัน call แค่สิบไพ่มันพอเล่น flop ได้ แต่ call มาแล้วเราจะเล่นกับอะไร เราลุ้นที่แบบเป็น top pair ติดสิบติด king อย่างเงี้ยเราไปต่อ หรือมี flush draw อย่างเงี้ยเราไปต่อ แต่อันนี้มันไม่มีอ่ะเห็นไหม เราจะไปลุ้นอะไรอ่ะใช่ปะ นั่นแหละ เนาะ ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชม โอเค อ่ะหมดแล้วเนาะ
ใช่
สำหรับใครที่สนใจอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโป๊กเกอร์นะครับ สามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้ที่เว็บ ไทย PPPOKER By ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารและความรู้ใหม่ๆจากเราได้ที่ Line แอท TPB News